เฮ เยียวยาเพิ่มทั่วประเทศ กลุ่มนี้ยืนยันแล้วรับเงิน 2,000 บาท จ่ายเงินสดโอนเข้าบัญชี สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาพบกันในวันที่ 8 ตุลาคม 2564 และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาแจ้งข่าวสารดีๆ มาอัปเดตสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลนะคะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีล่าสุดนะคะสำหรับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะหลังจากที่ครม.อนุมัติเงินเยียวยาออกมาแล้วนะคะสำหรับอีกกลุ่มผู้โชคดีที่จะได้รับเงินคนละ 2,000 บาท ซึ่งรอโอนเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีนะคะสำหรับกลุ่มนี้อยู่ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย 660,000 คนเลยนะคะ ได้เยียวยาคนละ 2,000 บาท แต่ก่อนหน้านี้มีการโอนแล้วรอบนึงนะคะสำหรับนักเรียน แต่ครั้งนี้เป็นกลุ่มของอนุบาลขึ้นไปค่ะ แต่ครั้งนี้จะเป็นกลุ่มที่ต่ำกว่าอนุบาลนะคะ ก็คือกลุ่มที่อยู่ในศูนย์เด็กเล็กนั่นเองค่ะ แต่วันและเวลาที่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวทางช่องจะรีบนำมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะคะ ก็ชัดเจนนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้โชคดีล่าสุดด้วยนะคะ และนี่เป็นการสรุปหลังจากประชุมครม.เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกัน สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆสำหรับวันนี้ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ